เอาละครับ ก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับตาหนึ่งทำเองตัวเองเพราะไม่มีคนดูนะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม Tomorrow อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพาไป เอ่อล่าบอสทะเลทรายครับ ตัวอย่างที่ intro แสดงครับ วันนี้ จัดเต็มนะครับผม ผมไปหลายวันแล้วแต่ไม่เคยจะชนะมันเลยนะครับผม วันนี้ก็เลยเตรียมตัวทั้งปืนทั้งชุดเกราะนะครับ เอาแบบหนาๆไปเลยนะตอนนี้ครับ แล้วก็ยาเต็มที่ครับ กัน อ่าเขาเรียกกันรังสีอีกสามขวดนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปบู๊กันเลย จะรอดหรือเปล่าคือประเด็นนะ แต่น่าจะรอดล่ะ ผมไปหลายรอบแล้วแบบชุดมันบางอะไรเงี้ย อันนี้อัพระดับหลายรอบ โอเค เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเมืองตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปเมืองบน โอเค มันมีสามเมืองนะที่ว่ายังไงก็ drop อะไรแบบนี้ เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับที่จะ drop นะ ที่อื่นก็พอมีนะ แต่เปอร์เซ็นต์น้อยมากแบบน้อยแบบโคตรๆนะครับผม แต่ถ้าไปเมืองที่มันระบุอยู่แล้วอะ มันมีโอกาสอย่างน้อยก็ได้หนึ่งอันแหละนะครับผม เดี๋ยวผมไปแวะเมืองนั้นก่อนนะครับ โอเค มาเราถึงแล้วนะครับผม เจอข้างหน้าหนึ่งตัว เดี๋ยวเรายิงระยะไกลใกล้ไปใกล้ไป ถอยก่อนถอยก่อน ใกล้มากแล้วพอยิงมันจะวิ่งมาหาเราโอ้โอ้เจอมันเจอ นี่หลบหินหลบหิน นี่ลูกนึงลูกนึง เออเอาไปดี สวย มันมีสองตัวนะ เดี๋ยว เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอเค มีตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเล็กอีกสองสามตัว จริงๆผมเข้าไปบู๊ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่อยากเสียเลือดเยอะไปเยอะไง มันออกมาแล้วเว้ย โอ้ย เปลี่ยนปืนเปลี่ยนอะไรช้าจัดเลย ไม่ทันใจ อืมอืมเฮ้ย เราไม่โดนพิษเว้ย เกาะสุดยอด เกาะลบพิษสิบ ลบพิษสิบเก้าอ่ะ ได้อยู่นะ เกาะเนี้ย แต่คราฟยาก โอเค ไปไป มันมีอีกตัวหนึ่ง มันต้องมีอีกตัวหนึ่ง จำได้ว่ามีสามตัว เจอแล้วเราเห็นรอยตีแล้ว หนีก่อน หนีให้พ้นระยะก่อน ตามมาไหม ไม่ตาม ไม่ตาม เราขึ้นข้างบนนะผม เรารู้แล้วมีตัวหนึ่ง อยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ใต้นั้นอ่ะ โอ้ย ขึ้นไม่ได้วะ ได้แล้ว ไหนมันอยู่ไหน อยู่ไหน ไหนวะ ผมปรับภาพ เอ่อ เกือบสูงนะ เนี่ย แต่เอาเงาออกนะครับ มองเห็นไกลๆพอได้อยู่ แต่ถ้าปรับภาพแบบต่ำๆอ่ะ ถ้าคนไม่อัดคลิปอ่ะ ปรับปรับภาพต่ำนะ จะมองเห็นคนอยู่หลังกำแพงหลังต้นไม้อะไรแบบนี้เลยนะ แต่คนเห็นชัด แต่ต้นไม้มองไม่เห็นเลย ยิงไปทั้งหลายรอบ ติดต้นไม้หมดเลย ไปไปมาๆยิงไม่โดนคน โดนต้นไม้ เนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยเรารู้ว่ามีต้นไม้ ใช่ป่ะ มันดีคือว่าแค่มองคนเห็นด้วย แต่เขายืนหลังอะไรอ่ะ เราจะไม่รู้เลย นี่ยิงเลยไกลๆ เฮ้ย เกาะนี้ดีป่ะ ชอบว่ะ ลดพิษตั้งเยอะอ่ะ ดูดิ ปกติผมนี่ติดพิษแบบ สามสี่แล้วนะ สุดยอด อันนี้ขนาดผสมนะเนี่ย มีเกาะเกินเหล็กแค่ตัวเดียว แค่เสื้อตัวเดียว โอเค โห ของเยอะมากเลยอ่ะ กล่อง ทั้งกล่องทั้งไรดรอปอย่างเยอะ ข่าวฟุกอ่ะ ทุกทีมามันน้อยมากเลยนะคน มีไม่กี่กล่องอ่ะ รอบนี้ยังอย่างเยอะอ่ะ ดูดิ มีเกือบทุกห้องอ่ะ กระป๋อง กระป๋อง กระป๋องสำคัญเอาครับ เศษขยะอะไร เศษขยะ เศษขวด ทิ้งไปก่อนแล้วกัน เอ้า มีคนไทยโดนยิงตายว่ะ ชื่ออะไรอ่ะ อี อีลอน เอ็น อีลอน อ้าว เราได้นี่แล้วครับทุกคน นี่ มันยางอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผม ไปส่องดูก่อน ชื่ออะไร เอาน็อตไป ตะปูมีเยอะ ทิ้งไว้ก่อน ตะปูยังไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เอา ได้ของดีที่ใช้ประจำ เนื้อทิ้งไปเลย เนื้อก็เยอะ หมดแล้ว โอ้ยหลายกล่องมากอะ โอเค เดี๋ยวผม ไป ออกไปรอข้างล่างนะครับ รอให้มันรับตาแป๊บหนึ่งนะ ให้แผนที่มินิแมปนะครับ อ่า หลุดจากเมืองไปก่อน จากเมืองนะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ สัก สามถึงห้านาทีได้ลองเข้าไปใหม่นะครับทุกคน
Thousand years later.
โอเค สามนาทีแล้วนะครับ ผมรอประมาณสามนาที แล้วเดินเข้าไปใหม่ครับ อ่า แล้วเห็นหนึ่งกล่อง สองกล่องครับผม สามกล่อง โอเค ได้อยู่ สี่กล่องครับ โอ้ สุดยอด ได้ใบเลื่อยอีกแล้ว โอ้ ได้อีกอันแล้ว อุ๊ย แร่นี้หายากอยู่ครับทุกคน เอ่อ ผมจะเปลี่ยนอะไรเลยทีเนี้ย เกาะผมมันใกล้แตกเว้ย ก็จะทิ้งก็ไม่ได้ มันใกล้แตกกลัวมันแตกก่อนนะ เอ้า ได้อีกแล้วครับ หนึ่งวง โอ้โห ใบเลื่อยอีกแล้ว เอ่อ เดี๋ยว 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 เปลี่ยน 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 ขวดน้ำ ขวดน้ำบ้านเราก็น้อยนะ แต่ก็ เอาไปก่อนแล้วกัน มีอันเดียว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มใหม่ โอเค หมดแล้วครับทุกคน มีแค่ประมาณสองรอบนะ รอบที่สามผมลองแล้ว มันไม่มี ไม่งั้นก็รอสิบนาทีมันจะ รีเซ็ตใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราลงไป เอ้ย ไม่ใช่ลงหลีกขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่านะครับผม เจอคน ขุดแร่ ผมจะไม่ยุ่งกับเขานะ แต่ถ้าเขา เอาผมก่อนก็สวนเหมือนกันนะครับ เอาตามตาม เขาไม่ยิงก่อนเรายิงก่อนแต่เราตุย เขาตามแบบนี้มันมีจุดประสงค์ จุดประสงค์ มีจุดประสงค์ โอ้โหโคตรยาก โค้ดโบอันนี้มันยิง damage สูงนะครับ แต่ว่ามัน reload ช้า ทำอีกอันนึงก็ยาก โอ้ไปดี เป็นไงล่ะ แรงไหม ดอกเดียวครับ โอ้โห เนี่ย เวลาผมไปฆ่าใครนะเว้ย ของ drop แบบเนี้ย แต่เวลาผมโดนฆ่านะโห เซ็ง รถไฟครับผม ตรงรถไฟเนี่ย ตู้นะครับผม ผมแนะนำให้มาเก็บนะ ของดีนะครับ ต่อมาเราเดินขึ้นมาครับผม ก่อนถึงประตูทางเข้าอุโมงค์นะครับ ตรงนี้ของก็ดีมากนะ นี่ เอาเป็นไงล่ะ เนี่ยของที่เราต้องใช้นะครับ ไอ้ขวดขาวแดงเนี่ยไว้ทำยานะ ยากระปุกส้มเนี่ย โอเค เรามาถึงแล้วนะครับผม ปั๊มยารอเลย ให้ยามันทำงานเองนะครับ สักห้าอัน แต่อันเนี้ยผม ผมกินไปก่อนอะ เออ จริงๆยังไม่ต้องกินก็ได้นะทุกคน กินเฉพาะตอนเข้าไปข้างในอะ ผมลืมไปไง อันนี้ผมกินไปก่อนเว้ย โอเค ครับไปอีกห้าอัน เพราะเราเข้าไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะออกมา มาแล้ว อุ้ยอ่ะ ไม่โดนหัว อุ้ยอ่ะ เออ โคตรลนอ่ะ โอ้ย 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 โอ้ยเจ๊โหยถ้าไม่ได้เสื้อเกาะตัวนี้นะ ตุยไปนานแล้วเนี่ย โอ้ ของดรอปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับทุกคน ข้างในมีสองกล่องนะครับ เป็นกล่องฟ้า เฮ้ย ของดีอยู่ ว้าว ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับทุกคน ได้ดีมาสองอันนะครับ ลวดนะครับ เหมือนลวดนี้เอาไว้ทำปืนคอสโบนะ โอเค เดี๋ยวเรากลับ ไปบ้านแล้วก็เคลียร์ของกันเลยดีกว่านะครับผมก็มีประมาณเท่านี้ครับ รอบสองนะผมทำไม่ได้นะครับ รอบสองผมลองเข้ามาแล้วไม่มีนะครับ รอบสอง ได้รอบเดียวนะครับ รอ reset น่าจะสิบนาทีนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม อ่าถ้าใคร สงสัยถ้าใช้ระเบิดได้ไหมนะ ระเบิดมาช้าครับ มันใกล้ตัวเราก่อนไม่ทันครับผม ลองแล้วหลายรอบนะครับ ปืนดีกว่านะครับผม แล้วก็ อัดยาเยอะๆนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ